ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวอีแก่ค่ะ แล้วก็ขอต้อนรับอีแก่ใบเฟิร์นค่ะ
แขกรับเชิญก็
อีแก่เฟิร์น
เดี๋ยววันนี้เป็นเพสโต้
เพสโต้แซลมอน
grilled แซลมอน
ใช่
อ่า
แล้วตอนตอนนั้นพี่เฟิร์นสอบแล้วใครชิมให้อ่ะ ใครชิมให้
เอา
ไม่เวลาตีไข่ตีไง
อันนี้พูดพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ป่ะ
เหรอ
อะไร
ใส่เกลือพริกไทยยังเราปรุงเกลือพริกไทยยังเห็นไหมเนี่ยเกลือพริกไทยใส่ยัง หมุนดีดอก
เป็น choreograph คนอินเดียมาเลย
เฮ้ย เลิศอ่ะ
พี่แป๊ก ยังไงอะ
ยัง ยังอยู่ในรายการหรือเปล่าวะเนี่ยวันเนี้ย
สวัสดีค่ะ
มึงไม่ไม่พูดชื่อรายการเหรอ
ขอต้อน กำลังจะพูดโอ้โหขัดตลอดเลยเอ
คนเบื้องหลังอะเขาไม่เข้าใจการทำงานคนเบื้องหน้าแบบเรา
อ ใช่ ขอต้อนรับเข้าสู่ครัวอีแก่ค่ะ และวันนี้
แล้ววันนี้พิธีกรแก่จริง
วันนี้ วันนี้ก็สมชื่อรายการจริงๆค่ะ
จริงพิธีกร
ก็คือเป็นครัวอีแก่
เออแขกรับเชิญก็
แล้วก็ขอต้อนรับอีแก่ใบเฟิร์นค่ะ อีแก่เฟิร์น
แล้วเป็นแขกรับเชิญคนแรกที่โดนเรียกว่าอีแก่ด้วยอ่ะ
เสียใจอ่ะไม่อยากมาเลยอ่ะ ถ้ารู้ว่าชื่อรายการเนี้ยไม่มานะ
ครัวอีแก่
อ่าอีแก่ก็แก่
อีแก่นี่คือแขกรับเชิญนะคะ ไม่ใช่พิธีกร
แก่แล้วไง
แก่แล้วทำไมคะ
ไอพี่โป๊ป่ะพี่โป๊ป่ะแก่แล้วไงแก่
ก็ว่า
แต่เมนูเราวันนี้มันไม่ได้เป็นเมนูแก่ๆนะ
เออ อ่
เออ
มันไม่ได้เป็นเมนูแก่ๆกากๆนะมันเป็นเมนูที่ถ้าเธอทำได้เธอมีผัวได้เลยครับ
า
อ่า
มีผัวด้วย
มีแล้วค่ะ
อันนี้เล่าให้ฟังหรืออวด
อวด
โสดโสดมาสองปีแล้ว
เฮ้ย อ่ะยังไง
แม่แม่ตายด้านด้านความรักไปแม่ว่ะ เวลาเวลาชอบพูด
ลุงลงมาด้วยเหรอ
เอาเวลา
เวลา
เฮ้ยสนุกสนุกออกมาหลายๆเทปได้ปะสนุก
แต่ยัง
มามาเป็นหลักเลย
อ่ะ
ไงต่อ
อ่ะทำเมนูอะไรคะวันนี้
เออ
วันนี้เมนูที่ทำปกติเห็นบอกว่าทำอาหารไท
ทำอาหารไท
อ่
ย
ยก็เดี๋ยวกลัวจะเบื่อวันนี้ก็เลยแบบยกระดับนิดนึงเป็นอิตาเลียนหน่อยนึง
า ค่ะ อิตาเลียน
อิตาเลียนเป็นแบบเมนูเส้น
อีฟิล์มเมนูเส้นคืออยู่ในถ้วยเล็กๆอยู่ในกระทงเลยอย่างเงี้ย
เป็นเส้นค่ะ
อ๋อ
เป็นเครื่องเส้น
ของเส้น
เครื่องเส้น
วันนี้เป็นเมนูเส้นแต่ว่าเป็นพาสต้าแต่พาสต้าเนี่ยถ้าจะเอาไปเส้นแบบไปซื้อมาแล้วต้มเจ็ดนาทีอ่ะ
อ่า ค่ะ ง่ายไป
อันนี้ยากไป เอาง่ายๆมาทำเถอะขอร้องอ่ะ
เพราะว่าเครื่องกูก็ไม่มีให้
เออไม่มีเครื่องรีดเส้นอะไรทุกอย่างเราต้องทำเองหมด
เออ เออ ทุกอย่างต้องทำเองทุกขั้นตอนแต่เชื่อว่าถ้าวันนี้ผ่านพ้นไปได้เนี่ย
เราจะเก่งไปเลย
จะเป็น ถูกไปประกวดมาสเตอร์เชฟซีซั่นหน้าได้เลย
เฮ้ย มาสเตอร์เชฟมีมาสเตอร์เชฟตลกไหมคะ หรือว่า มาสเตอร์เชฟตลกอ่ะ
เมื่อไหร่
ฟิล์มอะไรนี่ฟิล์มวันนี้มาเชฟคนแก่
ใช่ปะ
ปาตะบอลถามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะเอากูไปทำ
อ่ะ
ถามเนี่ย
วันนี้จะเป็นฝั่งแขกทำ
ได้
แล้วเดี๋ยวเราอาจจะทำตาม
ใช่
ได้
เพราะว่าไหนๆแล้วเราก็ได้ดีกรีมาสเตอร์เชฟคนแก่มาแล้ว
เซเลบเซเลบ
เซเลบ
มาเชฟเซเลบ
ไม่ได้เชฟเซเลบริตี้อ่า
เออ
โอเค
พี่เฟิร์นอยู่ถึงรอบกี่คนคะ
สามคนสุดท้าย ผมอยู่ final เออ
ตื่นเต้นไหมตอนทำเมนูเสิร์ฟรอบสุดท้ายอะ
คือไอตอนรอบสุดท้ายอ่ะมันต้องซ้อมอยู่แล้วแหละเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องทำ appetizer main course แล้วก็ของหวานเราก็
อืม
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 ซ้อมแบบซ้อมเป็นอาทิตย์เลยซ้อมสองสามอาทิตย์เลยคือซ้อมซ้อมซ้อมให้แบบเวลาด้วยอะไรด้วยก็เลยไม่ตื่นเต้น
อืม
อ่า
แล้วตอนตอนนั้นพี่เฟิร์นสอบแล้วใครชิมให้อ่ะ ใครชิมให้
เอา
ชิมเอง
แม่ตายด้านเรื่องความรัก
แม่แต่ได้ความรักมันว้าวว้าวว้าว
ขั้นตอนแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ
ขั้นตอนแรกเราเรานวดเส้นไว้ก่อนเลยไม่มีอะไรเลย
นวดเส้นฟิล์มไม่ถนัดฟิล์มถนัดนวดอย่างอื่น
นวดคอนวดอะไรปวดคอมาก
ชอบส่งเด็กนวดมาให้อยู่นั่นแหละในไลน์อ่ะ
ใช่ อ่ะขั้นตอนแรกนะคะคือการเอาแป้ง <laughs> คือการเอาแป้งนะคะ
แป้งวันนี้ที่เราจะใช้คือเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์
ค่ะ
คือแป้งมันมีหลายชนิดมากแต่แป้งนี้มันเป็นแป้งที่สามารถเอามาทำเป็นเมนูได้หลากหลาย
แต่เราไม่ต้องอธิบายทุกอันก็ได้เพราะเดี๋ยวรายการยาว
โอ๊ยมันยาวตั้งแต่ตอนที่เธอไปนวดเส้นเชียงใหม่แล้ว
<laughs> อ่ะแล้วอันนี้เราทำซาลาเปาได้ไหมไม่ได้ต้องใช้แป้งซาลาเปา
เนี่ยนั่นก็บอกไม่ให้อธิบาย
<laughs>
มันน่าโดนด่าจริงๆอี
เออ
ก็มันไม่มีรูปซาลาเปาเค้กกัน
ฟิล์มอ่ะ
ถ้าไม่ติดว่ากูเคยอยู่ในอานัตเขานะ
ไหมครับวันนี้
กูจัดแล้วไม่กลัวหรอกแต่เอาเรานับถือกันอยู่
เออ เคยเป็นก็เออ
ว่า อ่าสองอันขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตั้งช่างอย่าลืมแทนะคะอย่าลืมแทน้ำหนักนะให้มันอยู่ในกำมันอยู่ในกำ
อีฟิล์มอยู่ในกรรมมาตลอดเลยนะคะ
ไปแล้วไปแล้ว
เป็นเวรกรรม
ในกรรมในเวรอยู่มาตลอดเลยไม่เคยหลุดพ้นจากบ่วงเลยค่ะ
อุ้ย อยู่ในบ่วงกรรมตลอดเลยค่ะตอนนี้
ช้อนอยู่ไหนช้อนเทเกิน
กี่กรัมนะคะอันเนี้ย
อันนี้เอาแค่เจ็ดสิบพอค่ะ
เฮ้ย
ฟิล์มเยอะมาก
กันซีนปะเนี่ย
พี่เฟิร์นทำไปเลยไม่ต้องสนใจ
เออ ไม่ต้องสนใจหรอ
ใช่ไม่ต้องมาสน ไม่สนใจกันหรอก
อันนี้แป้งสโมลีน่านะคะอันนี้แป้งแป้งสโมลีน่าเอาไว้สำหรับทำพาสต้านี่ชื่อแป้งสโมลีน่าอันนี้อันนี้สามสิบเป็นร้อยหนึ่งแทน
อันนี้ สามสิบ
พี่เฟิร์นมีไปเรียนไปอะไรเพิ่มเติมไหม
ก็สามสิบ ต้องเรียนค่ะเอาตรงๆเฟิร์นร่วมงานกับทีมงาน MasterChef มาเยอะพอสมควรอยู่ทั้งเขาทั้งเชฟกระทะเหล็กโหดมันฮาเดอะช้อยส์อะไรอย่างเงี้ยทางทีมงานเขาก็พอรู้แหละว่าเรามี
อ่า
skill การ
อันนี้คือกวดน้ำเหลือคะจะได้จับมันรู้สึกว่านานเหลือเกิน
ทำอาหาร นี่ไงให้มันได้ร้อยหนึ่งเออมันก็ต้อง
มันอ๋อโอเค
พูดไปเลยถ้ามันเกินทำไงต้องมานั่งตักออก
เรื่องของอีก Oh my god ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะเบอร์สองก็ได้อันนี้แบบนวดในนี้ได้เลยไหม
เออบนนั้นเลยเคลียร์ให้แล้วเรียบร้อย
ได้เลย
นี่
อุ้ย
นี่
นวดจะตีหัว
แล้วก็ซ่อมเหมือนเราที่เราดูใน TikTok ก็ค่อยๆใช้ซ่อม
นี่สวยอ่ะเขาทำไงวะไม่รู้จะออกมาสวยหรือเปล่าไม่ได้ทำนานแล้ว
อีทีทำไข่ทะลักค่ะทุกคนอีดอกไม่ทำหลุมกว้างๆอ่ะ
อีเหี้ย
ฉันว่าหลุมมันกว้างแล้วนะเมื่อกี้อะ
มึงปั้นแป้งเป็นภูเขาไฟฟูจิมั้ง
ฟิล์มเขาใช้อะไรตีไข่ก่อนดูซิ
ก็ฉันว่าหลุม
เออ
ใช้มือสิตีไข่
ซ่อมซ่อมซ่อม
ไม่เวลาตีไข่ตีไงตี
อันนี้พูดพูดถึงเรื่องเพศสัมพันธ์ป่ะหรือว่า
เนาะ
อะไร
เอาซ่อมจิ้มจิ้มจิ้มอยู่ใน TikTok TikTok อะฟังปะเนี่ย
เออ
TikTok อะ TikTok อะเคยดูป่ะเนี่ย
เออ
มึงเทปเนี้ยไม่มี dead air เลย
จริง เอากูมาแล้วไม่ต้องห่วงละ
ไม่ได้ไม่ได้
dead air อะ
ไม่ได้
มึงของอีฟิล์มมันไม่ได้อ่ะ
เนี่ยเออเนี่ยถ้าคนมันถ้าคนมันจับจังหวะไม่ได้ไข่กับแป้งมันจะแตกตัวกันเป็นอย่างนั้น
เครื่องรีดเส้นอย่างที่บอกนะจริงๆมันควรมีแหละการนวดแป้งอะ
เหมือนมันแอบด่านิดนึง
จริงๆมันควรมีนะ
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 แล้วเมื่อกี้เขาพูดว่าทำไมไม่บอกเอาที่บ้านมา
พอมันเริ่มเป็นแผ่นๆเนี่ยก็ทบไปเรื่อยๆเนี่ยทบแล้วก็นวด มันจะเป็นการนวดไปในตัวอะไรนะ
แล้วรายการจะจบเมื่อไหร่วันนี้ รายการจะจบเมื่อไหร่
มาแล้วนะไม่รอแล้วนะ
เออเอาล่ะเขากรีดแล้ว homemade สุดๆ home cook สุดๆ
อันนี้ home cook อันนู้นคนคุก
จริง ไม่จะบอกว่าจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะโสดนะจริงไม่มีแฟนจริง
จริงเหรอเอ้าอยู่ดีก็เข้าเรื่องนี้
ฮะ
อะไร
เลยเหรอ
แล้วคือห่างหายมาสองปีแล้ว
สองปี
คนคุยไม่มีเลยเหรอ
มีคนคุยแต่ว่ามันยังไม่มีใครที่แบบว่าพร้อมจะใช้สถานะแบบว่าไป
อื ม
คือมันแก่แล้วไงพ่อก็บอกว่าให้ไปฝากไข่แล้วอ่ะ
โห
พ่อก็แบบว่าเดี๋ยวปีนี้ไปฝากเลยนะปีนี้ไปฝากเลยเนี่ยเนี่ยกำลังจะฝาก
เนี่ยเดี๋ยวไปแล้วไปแล้วนะ
ไป
ไปไหม
ไปไปลงแล้วนะไปไปไป
แล้วไปแล้วไปแล้ว ฝากใครอ่ะ
อันนี้วันนี้จะทำเป็นถ้าเส้นใหญ่ขนาดนี้ก็เป็นเฟตตูชินี่แล้วกันนะ
เออ
อันนี้มันน่าจะเกินเฟตตูชินี่แล้วแต่มันชื่อเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่
มึงอีฟินท้อแท้มากค่ะเมื่อกี้
เส้นใหญ่
อ่ะได้แล้ว
เอออุ้ยดูดี
ประมาณนี้ พอได้เส้นแล้วก็อาจจะหาฝาครอบไว้หน่อยจะได้อากาศไม่เข้าเพราะเดี๋ยวเราจะยังไม่ได้ใช้เส้นนี้นี่เสิร์ฟ
อ่า อันนี้นะคะทุกคนไม่น่าเชื่อฟิล์มจะทำถั่วตัด
ได้อยู่
อืม
เหมือนจะเหมือนถั่วตัดจริงๆ
อ่าไปพี่เฟิร์น
มาปกติเวลาทำซอสเพสโต้คนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรมันคือไอซอสเขียวๆอะที่มันจะเป็นไว้กินกับพวกอาหารทะเลมันจะ
อ่า
ฮะ
เหมาะ
หล่อมันคือน้ำจิ้มซีฟู้ด
เออว่ะเราพูดด้วยนะว่ากินกับอาหารทะเลถึงจะเหมาะ
ที่เขียวเขียวที่กินอาหารทะเล
จริงๆอะ original มันคือ Italian basil
อ่า
อ่าแต่วันนี้เราใช้โหระพาไทย
วันนี้เราใช้บางแค
เออ
basil ค่ะ
มึงพูดไปเรื่อยปะมึงพูดไปเรื่อยปะมึงทำแป้งมึงก่อนค่ะ
เสร็จแล้วค่ะเส้น
ดีใจด้วยจ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่อย่าทำตามวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เครื่องปั่นไม่แพงจริงๆมันต้องลวกนิดนึงอะลวกให้มันสลดนิดเดียว
อีฟิล์มเห็นลวกอะไรฟิล์มสลดอยู่เนี่ยตอนนี้
<laughs> อ๋อยังไม่ลวกอะไรก็สลดอยู่อ่ะ
หน้าสลดแล้วเนี่ย
เอาน้ำเย็นมาน็อกหน่อย
อ๋อน้ำน้ำเย็นน้ำน้ำเย็นหน่อยโอเคโอเค
แล้วน็อกอะไรคะน้ำเย็นอ่ะ
Knock everything ธนบัตร
<laughs>
นี่เป็นเอ่อ olive oil ใส่ไปก่อนสักประมาณสองช้อนโต๊ะ
น้ำแล้วก็เด็ดน้ำลงครก
กระเทียม ประมาณห้ากีบแมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียห้ากลีบ
คะแนนเนี่ยห้ากีบพี่จัดฟิล์ม
พาร์เมซานชีสประมาณใช้มือได้ไหมประมาณกำนึงใส่ไป มันเพิ่มได้เพิ่มได้เกลือพริกไทยนะคะปรุงปรุงรส
ใส่แมคคาเดเมียแล้วเหรอ
ใส่แล้ว
เท่าไหร่
ตามชอบ
โอ้ยได้พี่เฟิร์น
ได้ไหมแต่ว่า
เอ๊ะน้องฟิล์มใส่ชีสยังลูก
น้ำมันต้อง
ยัง
เห็นไหมล่ะไปดูของอีฟิล์ม
เยอะอะ
ใส่เกลือพริกไทยยังเราปรุงเกลือพริกไทยยังเห็นไหมเนี่ยเกลือพริกไทยใส่ยัง อืมหมุนดีดอก ไป
<laughs> นี่ใส่น้ำมันจนรถวิ่งไปถึงพัทยาแล้วค่ะ
มันต้องเป็น texture ประมาณไหนคะแบบนัวเข้ากันเป็นนี่ฉันเป็นแฟนคลับอันนี้นะจ๊ะน้ำพริกครัว
อุ้ย
เธอชิมแล้วเหรอ
ลุงลง ฉันสั่งจ้า TikTok Shop จ้า หมูสามชั้นทอดน้ำปลาน่ะฉันสั่งจ้า
เธอพูดตรงเลยนะฉันตกใจกับกิจการนี้มาก คือฉันก็ป๊อปเป้ไลฟ์สดใน TikTok เล่นๆ
ฉันสั่งทีสามกระปุกหกกระปุกนะจ๊ะชอบมาก
ได้ไหมได้ไหมมันคลุกกับข้าวกินมันเผ็ดแต่เผ็ดนะ
ใช่คลุกกับข้าวนะ ใช่แต่มันเลิศ
เออเพราะว่า
ตักให้โดนชิ้นเนื้อสามชั้นนะ
เอามาทำอาหารอีกไหมมาอีกสักเทป
ไม่ละ
ไม่น่าอ๋อ
ไม่มาแล้ว
ไม่เอา เพราะว่ามัน
จะเชิญมาอีกไงแล้วเอามาทำเป็นแบบซอสสปาเกตตี้อะไรเงี้ย
มันไม่มีใครเดินขึ้นมาสี่ชั้นเลย
เหนื่อยไม่ได้ติด
เดี๋ยวไปนั่งทำอยู่หลังรถเลยไปนั่งทำอยู่หลังรถ
ตัวซอสก็จะประมาณนี้นะ
อ่า
มันก็ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้ใช้ที่ปัดเนาะแต่ว่าก็โอเค
อืม เออ บ้านๆเนาะ
แล้วดูฟิล์มดิเศร้ามากเลยอะ
ใส่ใส่น้ำมัน
ได้แหละ
แต่น้ำมันอีกแต่น้ำมันอีกพี่ฟิล์ม
จริงเหรอมันมันไปแล้วนะ
พี่พี่เฟิร์นใส่สามรอบเลยนะ
ดูใส่เยอะมากนะ ใหญ่มาก
เดี๋ยววันนี้เป็นเพสโต้
เพสโต้แซลมอน
grill แซลมอน
ใช่
ตัดแต่งตัดแต่ง
แต่มันสวยไงสวยหน่อย
ทางร้านเราใจดี
เล็มเหรอจ๊ะ
เลงเลงเลง
ก็สวยนะคะแบบนี้ดูดิเฮ้ยหนังมันเหนียวเหมือนกันเนาะ
เอาละ
หมายถึงปลาเหรอ
เอาละ
กูเนี่ย เพราะที่หั่นอยู่เมื่อกี้คือนิ้วตัวเองอะไม่ออกสักทีหนังคุณเหนียวสุดๆ
เวลาเซียแซลมอนก็ไฟแรงเลยก็ได้นะแซลมอนมันไม่จำเป็นต้องสุกสุกมากไปมันอ่าไม่ค่อยอร่อย
อ่า
แล้วโรยเกลือไหมคะ
ความแบบ โรยครับโรยครับโรยครับโรยเกลือโรยพริกไทยด้วย
เลยตอนนี้เลยเหรอฟิล์ม
เลย
โรยด้วยใช่
<laughs>
อย่าเสียความมั่นใจสิ
ก็ก็ทำนำเขาไปอะแล้วก็เอ๊ะหรือเปล่าวะ
พอแล้ว
อ่าพอแล้ว
แป๊บนึงนะพี่โทษนะอีเหี้ยมึงลอยที่ไทยดังเท่าหนังข้างล่างเลยอีดอก
จิตมันหลุดไปแล้วไอ้ฟิล์มอ่ะมันหลุดไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ทำแซลมอนลุยสวนค่ะ
สวนไหนอะสวนยางเหรอ ไม่ต้องร้อง โอ้ยจะจะอารมณ์ดีร้องเพลงอีก
ฟิล์มฟิล์มระวังกระทะไหม้นะ
งานนี้ง่ายมากแซลมอนอะไม่ได้ทำยาก
เอาหนังลงก่อน
ใช่
เออ
แค่นั้นแหละ
หนังอะไรหนังอะไร
หนังหน้า
กระเพรา
เอาลงไปก่อนเลยค่ะ
นี่ทำอย่างเงี้ย
อ่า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 อะไร
อยากทำได้อยากทำบ้าง
ทำได้ เออกว่าจะขึ้นแล้วกระทะริมอ่ะ
นี่ฟิล์มฟิล์มฟิล์มเร็ว
เออ
นี่ก็ได้อะ
อีฟิล์มเลือกไปอันเดียวกู
ได้
ของพี่เฟิร์นดูไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่เลยนะคะ
ของมึงกูว่าเข้มข้นไป
ด้วยความที่ชิ้นมันหนาข้างในมันจะต้องส้มแน่นอนอยู่แล้ว
ยังมันต้องยังว้ายสวยมากน่ากิน
พี่ฟิล์มมันเลือกพี่ฟิล์มหงายได้แล้ว
สี
ทำไมวะ
เป๊ะดูหน่อยมาก
แต่อาจจะอร่อยก็ได้ไงถูกป่ะ
เออ
เอออีพวกกรรมการก็ชอบกินเค็มๆไม่ไหม้กันอยู่แล้วค่ะของอีฉันดูเหมือน
ของพี่พิมพ์ได้แล้วแหละ
เหมือนไฟมันแรงไปอ่ะร้อนแม่งอย่างนี้ไปเลยเดี๋ยว
อ่า
มึงชิมแค่นั้นมึงยังใส่พริกไทยเยอะมากเลยนะ
สวยงาม
แต่หนังมันต้อง
ได้แล้วพี่เปิดลอย
ได้แล้วเหรอชัวร์นะ
ได้ได้
ลวกเส้นแล้วนะคะเราเอาเส้นที่พักไว้เนี่ยมาลวกแล้วอาจจะต้องใช้เวลาในการต้มนิดนึงปกติเจ็ดนาทีมันคือเส้นสำเร็จรูปใช่ไหม
อ่าใช่
อ่า
แต่เส้นสำเร็จรูปบางเส้นก็ไม่เจ็ดนาทีแล้วแต่เราชอบ
ใช่ใช่
เฟิร์นเป็นคนไม่ค่อยจับเวลาเรื่องลวกเส้นจะดูแล้วเออดูชิมเอาลวกแล้วนะคะ
เนาะกัดเอาเนาะชิมกัดเอา
ลงยังลงต้มยัง
เดี๋ยวลงเลย
เขาหยิบทีละอันอะ
ในระหว่างนั้นก็ผัดซอส
อ่า
ผัดไฟอ่อนๆเลยผัดให้มันดูมีความร้อนนิดนึงแต่อย่าให้ร้อนมากนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้เคยท้อแท้ไหมเวลามีเพื่อนแล้วเพื่อนไม่เคยแบบ support อะไรหัวใจ
ก็นิดนึงอะค่ะแต่ว่าชีวิตก็ต้องเดินต่อ
เคยท้อแท้ไหม
มันร้อน
ดูสภาพดิ support ยังไงไหวอะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มผัดนะคะอุ้ยเหมือนอะไรเลยค่ะ
เหมือนเลยเหมือนเลย
ขึ้นช่าย
ฮะเหมือนอะไรนะ
อุ้ยใช่เอ้ยดูดีมาก
อุ้ยเม็ดคาเดเมียเม็ดใหญ่ไหม
ตามไม่ละเอียด
แถมเป็น feel แถม
แต่ซึ่งเป็นกระเทียมด้วยซ้ำ
อันนี้น่าจะได้แล้วแหละดึกหนึกหนึกหนึกเอาไหมหนึ่งได้อยู่ไหม
อ่า ฟิล์มเช็คเส้นหน่อยไหม
ไม่ต้องเช็คค่ะรอดูจากทรงแล้วน่าจะอีกสักสามสิบนาที แข่งสุดๆอีดอกเอ้ยเดี๋ยวดูพี่เฟิร์นทำก่อนเลยเพราะของฉันอีกนานของฉันต้องเอาไปต้มในนรกอ่ะถึงมันจะ <laughs> ถึงมันจะนิ่มเร็วอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราเอาความร้อนจากเส้น
ใช่มาแบบ
มาคลุก
มาคลุกนิดหน่อยให้เขาเคลือบเพราะว่าเราไม่ต้องใช้ความร้อนเยอะ
จบ มาแล้วครับไปนี่ความร้อนจากเส้น
โอ้ยโอ้แต่ซอสเราน้อยไปเนาะเพราะว่าผัก
ใช่
เฮ้ยได้
ไม่ได้อยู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 ่ไม่แย่ไม่แย่
น้อย
มันง่ายนะจริงๆอ่ะเพสโต้อ่ะใช
ใช่ไหมคนแบ่บไปคิดว่าแบบเอ้ยมันจะทำยุ่งทำยากหรือเปล่าจริงเราไม่ยากนะพวกแบบอย่างเงี้ย
ถ้ามีเครื่องปั่น
เพราะอิตาลีอ่ะอิตาลีถ้ามีเครื่องปั่นและถ้ามีเครื่องทำเส
ถ้ามีเครื่องปั่น
ทำเส้น
้น เสร็จแล้วเอาเลยนะ
จัดจานเลยค่ะ อีดอกเอาอีก
เอาดีๆเส้นเดียวอิ่มเลยนะ จริง
อันนี้ตลกอ่ะ
<laughs> เหมือนเส้นมันไม่เข้ากับอันเนี้ย <laughs> อุ้ย
เอออ่ะดูดีดูดี
เอ้าจะไปจัด
นี
slow อันนี้ slow เอ่อ
จาน
ของฟิล์มนะคะนี่โอ้โห
เออ
อันนี้นะคะเป็นการรวมระหว่างโต๊ะสองกับโต๊ะเจ็ดนะคะมารวมกันเรียกว่าพาสต้าเส้นเหลือ
รออะไร <laughs>
ฟิล์มเอาจริงแต่ไม่แย่แต่ไม่ดี
ไม่แย่แต่ก็ไม่ดี
เฮ้ยเธอ
มึงฝั่งนี้เขาโรยเขาโรยชีสนะ
โรยชีสด้วยโรย
เขาโรยชีสเหรอ
On top อะ on top
เออ
เออ
แมคคาเดเมีย
เธอโรยชีสฉันก็โรยชีส
เออ
ฮะ
เธอวางแมคคาเดเมียฉันก็วางแมคคาเดเมีย
เป็นไร
โคตรเวอร์เจอร์
ใบโหระพา <laughs>
พี่พิมพ์ขำแกงนะ
มันไม่รู้จะขำหรือจะร้องไห้อะตอนเนี้ยนึกออกปะ
ไอฟิล์มไม่ไหวแล้วว่ะไอฟิล์มไม่ไหวแล้วว่ะ
วิ
อ่า
สวยมากวิเป็นยอดเลยนะเนี่ย
มึงมึงเหมือนว่าเหมือนวางดอกไม้ไว้อะไรอ่ะ
โอเค
โอเค กินนะคะ
เธอมีแซลมอนหนึ่งฉันมีแซลมอนสอง
เอาละค่ะ
เอาละค่ะถึงขั้นตอนการกินจุบจิบชิมจุบจุบ
มาชิมกัน เนี่ยวางผ่านๆเนี่ยคนดูทางบ้านดูไม่ออกนะ
ออกนะออก
ออกเหรอ
อันนี้สไตล์จีนเป็นเป็นแบบ
<laughs>
เป็นอาหารอิตาเลียน twist จีน twist Asian
ใช่ อันนี้เป็น feel แบบว่าแซลมอนขึ้นเฮลิคอปเตอร์อันนี้เป็นแบบเฮลิคอปเตอ
เออ
เฮลิคอปเตอร์
ร์ฮอไป
เออหนู
แบบ
ไปเล่นข้างนอกลูกไป
<laughs> โดย
ต้องชิมของต้นฉบับก่อน
top ด้วยแมคคาเดเมีย
อ่าต้องบอกก่อน
เออ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าอุปกรณ์มันเอาแบบตามมีตามเกิด
ไม่เอื้อไม่เอื้อแต่เชื่อว่าถ้าดูเทปนี้ไปแล้วอะทำที่บ้านได้เลยนะ
ทำตามได้
อ๋
ทำตามได้เลยไม่
จริง
อ
ต้องหาแบบว่าไม่ต้องแบบ
ใช่
ได้ไหมพี่ม้ง
จุยซี่
โอ้ยกรอบกรอบกรุบกรอบกรุบเลย
ไม่กินเลย
เมื่อกี้บีบให้ว่าให้พูดแบบนี้ กรอบกรึบกรอบกรึบ
เพราะนะทำไมพวกเขาแข่งขันฝ่ายตรงข้ามฉันมากินของฉันได้
อ้าว
จะได้รู้จะได้
ในรายการเขากินไม่ได้หรอปกติในมาสเตอร์เชฟ
แอบไปจิ๊บกินได้แอบไปจิ๊บกินของเพื่อนได้
อืม
อร่อย
เฮ้ย
อร่อยอะไรยังไม่กินเลย
ฉันชิมในกระทะค่ะ
อ๋อ
หนังมันแบบว่ากำลังเค็มพอดีอ่ะ
ได้ไหมได้ไหมอ่ะ
ฟิล์มอย่ายืนปิด
เออ
ก็กินไปเถอะ
อี อีฟิล์มยืนปิดกูอย่างนี้แล้วกูจะเห็นหน้าแตกไหม
ต้องดูตลอดเลยมั้งหน้าแขกอ่ะ
อุ้ยแซลมอนปรุงมาพอดีเวอร์
ได้ไหม
เวอร์พอดีเวอร์ด้วย
ให้แซลมอนกำลังโอเค
ไม่ไม่ไม่สุกเกินไปเนาะ
อืม
อร่อย
อร่อย
เอาละค่ะวันนี้ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่เฟิร์นมากเลยนะคะที่
มึงยังไม่ได้ชิมเลย
อ๋อยังไม่ได้ชิมวันนี้หรอ
ถ้าเราได้อุปกรณ์การรีดเส้นดีๆอ่ะเส้นจะเลิศมากอันนี้ขนาดมันหนานะมันยังได้ขนาดเนี้ย
ใช่นี่ว่ามันหนึบ
อืมอืม
เออ
เราฉันชอบตรงที่อะไรวะมันติดเค็ม
แต่แซลมอนก็ถูกต้องอ่ะ
ดีเลย
มีของกูบ้างค่ะ
เออน่ากิน
เออได้อยู่ได้อยู่
อืม
เออคือหน้าตาเนี่ยโอเคเลย
อืม
หน้าตาอาหารเหรอ
หน้าตาแขกรับเชิญบอก
โอเค
อ่ะแต่แซลมอนของฟิล์มอ่ะจุยซี่นะแต่ว่าดันเอาหนังลงไงหนังมันก็เลยไม่กรอบละ
อืม แซลมอนเขาอร่อย
ไม่อันนี้แป้ง
เพราะว่าเพราะว่าไอตัวมันเค็มอ่ะ
แต่ว่ารสชาติของซอสฟิล์มดีนะ
อันนี้ ใช่แต่ว่าเส้นเส้นไม่ใช่เส้นพาสต้าเป็นเส้นซูกัส
ดีเลย
ต้องเคี้ยว
แบบเน้นหนึบเน้นหนึบคนที่อยาก diet อ่ะต้องเหมาะ
เพราะว่า
อืม
เคี้ยวนาน
แต่จริงๆหมอคน
อ๋อ
diet เพราะอะไรรู้ป่ะไม่กินแป้งเลย
กินแต่ปลา
แป้งนี่รู้ไว้
ไม่แล้วกินแต่ปลาหนังแซลมอนเค็มมาก
ก็ก็ดูเขาใส่กันดิ
หนังแซลมอนเค็มมา
เบรกแล้วนะ
ก
แล้วเราก็กินจบเจ็บจบเจ็บไม่หยุดเหมือน
ใช
แต่มันเพ่ลินนะมันอร่อยอ่ะ
กันนะเนี่ย
อร่อยอร่อย
โอ้ยเส้นนี่เหนียวกว่าแซลมอนอีกอีดอก เส้นแข็งมาก
คนของ
สมมติเป็นอะมองมองสื่อไป
อืม
แล้วบอกว่าอันนี้เป็นของม้งทำมาให้กินเนี่ยบอกฟิล์มแล้วฟิล์มลองชิมสิ
อ่ะฟิล์มลองชิมของพี่หน่อย
ได้เลยค่ะเดี๋ยวลองชิมเส้นก่อนเลยนะคะ
แบบขอขอคอมเมนต์แบบตรงไปตรงมาเลย
ตรงไปตรงมาเลย
อืมนี่หนูเอารองเท้าครอกมาทำหรือเปล่าเนี่ย หนูเอารองเท้าครอกมาทำเส้นเหรอคะ
ฟิล์มกินหนัง
ยังไง
หนังด้วยหนังด้วยหนังด้วยเออ
แซลมอน หนังแซลมอน
หนังเลยเหรอ
หนังที่อร่อยมากหนังที่อร่อยมาก
เลย นี่เอาเลยนั่นแหละทั้งอันนั่นแหละเออนั่นแหละ
กินหนังเยอะ ไง
อืม ทำให้พี่คิดถึงบ้านคิดถึงปลากุเลาปลากุเลาเค็มตากแห้ง
อะไรอ่ะ
แล้วปลาแซลมอนไอฟิล์มอ่ะสุกแล้วดิบเลย
เอ๊ะไม่มีเลย
ไม่มีเล่เนื้อไม่มีไม่มีแบบเออไม่มี
ไม่มีตรงกลาง
ใช่
สุกแล้วดิบเลย
ใช่
สุกดิบเลย
สุกแล้วดิบเลย
เลือกใครอยากกินซาเซมิค่ะ
เป็นงานฟรีเมนูนี้สำหรับฟิล์มคุณครูใจดี
อร่อย
มัน
มะ
ครูใจดีมากทำตามได้ตลอดแล้วก็รู้สึกว่าอยากกินแบบว่าน้ำโซดาครับ
จะดีไหม ล้างคอ
พี่เฟิร์นขอบคุณมากเลยที่มาจอยกันวันนี
อุ้ย ขอบคุณครับยิน้ดีครับยินดียินดี
ขอบคุณนะ พี่เฟิร์นช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้าง
เออ
มีภาพยนตร์เข้าน่าจะน่าจะได้เข้าแล้ว
อุ้ย
เออ
ไบร์ทกับเบลล่า Congratulations My Ex ค่ะเป็น
อ๋อ Graduation My Ex
เป็นภาพยนตร์ร่วมทุนระหว่างไทยอินเดียมีพระเอกสองคู่นางเอกสองคู่มีคู่ไทยก็คือไบร์ทกับเบลล่า
อืม
อ่
อืม
แล้วก็อินเดียก็เป็นพระเอก
า
อ๋อเห็นเปิดตัวไปเมื่อเมื่อวันก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่น่าจะเข้าโรงพฤศจิกา
อ
อ่า
พฤศจิกานะคะฝากด้วยเลยกับปิงปองเรื่องราว
ื ม
เออ
มันจะเป็นเหมือนเรื่องราวแบบว่าอยู่ดีๆเราก็จะต้องไปเป็น organize จัดงานแต่งงานให้แฟนเก่า
ว้าย
แล้วมีเต้นอินเดียไหม
มีเต้นอินเดีย มีเต้นอินเดียแบบอินเดียเลยอย่างที่แบบว่า
หรอ หน่อยหน่อย
สเต็ปเลยเหรอ
เออเออเออ
อย่างนี้เลยมี
เออเออ
choreograph คนอินเดียมาเลย
เฮ้ยเลิศอ่ะ
พี่แป๊ก ยังไงอะ
ยังอยู่ยังอยู่ในรายการหรือเปล่าวะเนี่ยคนเนี้ย
เป็นคนที่เกาได้ทีละอย่าง
เออ
เออ
คือเหมือนถ้ามันตั้งใจกินแล้วอะไรกินหัวไป
แล้วแล้วก็โหแต่จะให้พูดให้แซ่บอ่ะแม่
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่แล้วเดี๋ยวกินเสร็จกำลังจะพูดคือคัดและจบรายการ
ได้
อ่ะและในส่วนของปักตะกร้า
ปัก
อ่
ต่างๆ
ตะกร้า
า
อ๋อ
TikTok นะคะก็เป็นน้ำพริกเผาสามชั้นของครัวลุงลง
เอ
อืม
อ
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้มันขายดีมากจริงๆถ้าสมมติว่าเฟิร์นไลฟ์แล้วมันอยู่ในตะกร้าต้องบอกว่าถ้าใครเข้าไปแล้วอยากจะชิมอะกดเลยของ
อืม อย่าลังเลไม่งั้นไม่ทัน
เออเพราะบางคนแบบไม่มันไม่ทันจริงๆเราอะต้องการที่จะผลิตเพื่อส่งให้ทันเราไม่ได้ต้องการจะผลิตมาเฟื่อๆๆ
อืม
เออ
แล้วก็มาสต็อก
ฮะ
เออเออ
ของสมมติว่าพี่พัดออเดอร์เฟิร์นวันนี้ใช่ไหมสมมติเฟิร์นไลฟ์ใช่ไหมพรุ่งนี้ผลิตแล้วส่งให้พี่พัดเลยแบบ
อ่า อ่
อ๋อ
เป็นเป็นอย่างนี้เลย
า
มันเป็นอย่างนี้เลยมันไม่มีสต็อกไม่มีทางที่เปิดมาแล้ว
เออ
อ๋ออุ้ยดีนะสดใหม่
เป็นหืดเพราะว่าแค่ผลิตส่งยังไม่ทันแล้ว
นะแล้วเดี๋ยวลูกโคลุงมี product ใหม่ปักตะกร้าอีกเดี๋ยวรอ
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวก่อนอันนี้คือเมื่อกี้
ติดตาม
อ่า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 
นี้คือฝ่ายการผลิตส่งมาแต่ห้ามยังไม่พูดนะยังไม่
อ่า
เออ
บอกนะ
แต่ให้ดูก่อนให้ดูก่อน
ฝ่ายการผลิตส่งมาสดสดร้อน
อ่า
เชื่อมโยงกับครัวลุงลง
ถ้าคนผู้ชายมาจีบอะสมมติเฟิร์นเนี่ยผู้ชายมาจีบไปเที่ยวคืนอย่างเงี้ย
เออเออเออ
เออ
เธอ เราอยากกินหมูหันพ่อเธออะ
เออ
อ่า
มึงได้แดกแน่แล้วแดกไม่แดกแดกไม่
เออ
แต่
กินไม่หมดเดี๋ยวกูจะยิงอยู่หัวให้
แต่แต่ มันถูกแปรรูปมาในรูปแบบที่คุณคิดไม่ถึงแน่
อย่างเงี้ย เอ อ
อ่า
อ่ะติดตามกันด้วย
รอติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เฟิร์นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวครับ
มีอีกมีอีก
บิตคอยเชฟสุดยอดเชฟทำ
เอ
อ่า
เอง
อ
มาแล้วแอบ spoil นิดๆว่าแขกรับเชิญที่จะมาถ่ายรายการคุณน่ะ
ค่ะ
ต่อไปเลยค่ะ
เออ
เขาเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขัน
เออ ฝีมือเขาเป็นไงฝีมือ
ฝีมือเขาดีแต่หน้าเขามันมากเขาเฟี้ย เขาเฟี้ยงส้นตีนอะไรก็ไม่รู้คนแกล้งเขาแต่ว่าเขาเขาทำกับข้าวเขาเท่
นะคะอ่ะวันนี้ขอบคุณขอบคุณพี่เฟิร์นมากเลย
ขอบคุณค่ะ
เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะเขา spoil และเทปต่อไปเจอเชฟปอนวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวเอารองเท้าคล็อกไปคืนข้างล่างก่อนเอารองเท้าคล็อกไปคืนข้างล่าง
เขาให้ถอดรองเท้าเอารองเท้ามาทำไม
ลืมถอด
ถอดรองเท้าไว้ข้างล่าง
เอาไปถอดไปข้างล่างก่อน